พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอากาศตอนหกโมงเช้าพี่น้อง หกโมงเช้าคือแดดเปรี้ยงพะนะป๊าดผมว่าสิถ่ายหมอกเย็นๆให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่แม่นตัวนี้ สะออนแดด แสดงว่านี่สิร้อนคักเด้พี่น้อง ปกติมันก็ร้อนจะว่าแสบหนานี่สิออกแดดบ่ได้เด้ตัวนี้ สิเป็นเพราะว่าสิมาอันอันว่าสิเอาหมอกมาฝากพี่ฝากน้องตอนหกโมงแม่จ้าเพิ่นน่ะ แดดได้แห้งตอนหกโมงพี่น้องเอ้ยมันเกินไปบ่นี่ ร้อนคักฮ้อนแน่ไปพี่น้องไปหาซื้อเนื้อแห้งมาตากก็สิร้อนคักปะเนี่ย <laughs> มันนั่นเฮ็ดหยังไว้ก็สิร้อนปานนี้โอ้ยางก็บ่ออกพี่น้องก็สิเป็นแนวนี้ คนก็สิตายเด็กน้อยก็สิไข้เด็กน้อยผู้เฒ่าน่ะพี่น้องไข้ช่วงนี้ไข้เลือดออกเอิ้นหยังก็ไข้เลือดออกพะนะ ไข้หวัดใหญ่แฮ่งโอ้คักแน่พี่น้องซุมื้อนี้ ข้อยเห็นผู้ใดก็มีแต่ว่าเป็นไข้อัน เป็นไข้หวัดใหญ่แน่อันเป็นโควิดแน่โควิดซุมื้อนี้มันก็บ่เป็นตาย้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันอันนั้นก็ซ้ำซ้ำไข้หวัดใหญ่ล่ะพี่น้องกินยาก็เซา มาถ่ายวิวงามๆตอนหกโมงเช้าบ่แม่นตัวนี้ วิวงามๆ <laughs> วิวงามๆแดดเปรี้ยงๆตอนหกโมงเช้าจ้าพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ แดดแห้งคักพุ่นน่ะน้ำค้างอยู่นำหั้นยอดอันยอดเขามันยังมีอยู่เด้พี่น้องมันบ่ได้สวยเด้ อืมเขาว่าอั่นอันสวยเขาบ่ออกมาถ่ายให้เจ้าเบิ่งเพราะหมู่บ้านข้อยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งไปแล้วที่ว่าอั่น อันตอนสวยๆแหมพี่น้องเขาสิถ่ายให้หยังอีกแม่นบ่เขาว่าสิมาถ่ายอันเช้าๆอันหมอกลงคักๆอันป่าเขางามๆหั้นเด้ พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งดีเนาะ วิวป่าเขาพุ่นน่ะ บ่แม่นเว้าคักเด้พี่น้องพุ่นน่ะเจ้าเห็นสังเกตเห็นบ่ในกล้องเห็นบ่เนี่ย เพราะว่าน้ำหมอกน้ำหยังเต็มยอดเขาอยู่แหม มันบ่ได้สวยจะว่าอั่นว่าสิมาถ่ายหมอกถ่ายหยังเด้พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่ง เขากำลังงามนะพี่น้องนี่ อืมลี้แดด <laughs> แดดแห้งคักแห้งแน่โอ้ยเกินไปแล้วเมืองไทยอะแดดร้อน อืมสิเข้าทะเลทรายแล้ว หน้าหนาวอิหยังยามมื้อเว็นแดดร้อนคักร้อนแน่อืม เด็กน้อยน่ะระวังเด้อพี่น้องเด็กน้อยผู้เฒ่าเพิ่นไข้ง่าย อันยามมื้อเช้านั่น ทำท่าว่าอั่นโอ้ยใยแมงมุมตัวพี่น้องเห็นบ่ในกล่อง ยามมื้อเช้ามันเย็นอันยามมื้อคืนนี่ดึกว่าซั่นเย็นห่มผ้าสองผืนสามผืนพี่น้อง อืม ยามมื้อเช้าก็หมอกลงอยู่จ้ะบัดพอสวยมาก็สิแดดเปรี้ยงคนเรามันปรับอุณหภูมิบ่ทันร่างกายมันไปบ่ทันเนาะ <laughs> ว่าสิมาผู้เดียวอีเหนียวก็นำมาแม่นบ่เหนียว อีเหนียวมันก็หลอนเด้เวลาข่อยถ่ายคลิปมันเอิ้นหาเอิ้นหาแต่ลูกเห็นข่อยถ่ายคลิปอยู่ในท้องน้ำสิเอิ้นหาลูกมันว่าแต่ข่อยน่ะเอาลูกมันมาออกคลิปเด้เอ้า อีมาเบิดครอบครัวเลยบ่ลูกหือ ก้อน ไอ้แทงเด้ แม่ว่าสิรักมาสูยังเห็นอยู่เนาะ ข้อยว่ามันเป็นหมาซุมื้อนี้หมาในร่างแมวพี่น้อง คนไปไสแล่นนำเฮาตลอดแหม เจ้าก็เบิ่งให้เปียงคลิปบางเที่ยข้อยบ่ได้เอิ้นมันไปมันมาแล่นนำก้นข้อยว่าแต่เห็นแม่ถือกล้องเออถือกล้องพุ่นนะถือโทรศัพท์ออกมามันนั่นอะแล่นนำแม่โลด ซุมื้อนี้ มันจะแม่นมันรู้ดีคัก <laughs> ถ้าเห็นแม่ถือโทรศัพท์นี่เปิดประตูออกมานี่เปิดประตูใหญ่อันแดงๆเห็นไหมก็สิคิดว่าแม่ไปถ่าย ถ่ายคลิปอะเนาะรู้จัก มันเบิ่งดูตัวดูก็สิคือคนล่ะเนาะพี่น้องออกคลิปซอยแม่ก็ออกเป็นเป็น ได้ย้อนอยู่ บ่เสียอาหารเม็ดดอกเนาะลูกได้ย้อนอยู่แม่นบ่ครับโอ้สิมาออกคลิปให้แม่บ่ลูก โอ้ยหูจักความคักลูกก็ได้ อืม เป็นตาซื้อให้อยู่อาหารเม็ดนั่นเมื่อวานแม่ไปซื้อให้ตั้งสองถุงแม่นบ่ครับ เออจั่งซี้ให้ได้เวียกได้งานได้แม่ลูกออกคลิป ออกหยังเฮ็ดทำมาช่วยกันทำมาหากินได้ไหม อืม <laughs> สิไปไสลูกอืมแม่ถ่ายคลิปก่อนครับ แม่ท่านนี่นั่นอันหมอเขาท่านข้างอยู่พี่น้องมาเอาเอาคลิปก่อนแล้วค่อย แล้วสิเว้าสิเว้าถึงเว้าเรื่องเฮ็ดคลิปก็ อ่าแค่คิดว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบม่วนๆนะพี่น้องเฮ็ดเอาม่วนซะเพราะว่ากดเลี้ยวมัน หลายอย่างซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องค่ะผู้ใดมีคนติดตามหาพันก็ไปให้มุ่งไปอันนี้เด้อพี่น้องมุ่งไปคลิปยาวแล้วจ้ะ เอ้าหมาอยู่ไสมาอีกโอ้ย มากัดหลานข่อยซะเนาะงูอีก่อน ก่อนอ๋อ ก่อนเห็นหมาบ่ลูก เอ๊ะมันพากันมานำหยังกันมาหึหมาหมู่นี่แหมไปเด้อไปเด้อสุพากันมาหยังสามคนเนี่ย อุ้ยหมาน้อยก็พ้องกันเหนียวเห็นบ่ ย่านมากัดตะหลานข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บักน้อยๆนั่นมึงเด้อมึงเด้อบักน้อยๆนั่นเด้อ โอ้สุกแลนำก้นกันแท้เนาะ คักอยู่ นี่มากัดลูกกูนะ สูเนี่ย อืม เป็นจั่งซี้แหละข่อยเว้านำหมานำแมวไปตัว เว้านำคนคร้านเว้ามันมากความเว้าดู เฮาเว้าจั่งหนึ่งก็ไปจั่งหนึ่งโอ้ยยายแมงมุมบักใหญ่แล้วจ้ะในเขา คันเว้านำคนเว้านำหมานำแมวตัวมันจั่งค่อยดี ผู้ลางคนก็ว่าเอ้ยเลี้ยงคักเลี้ยงแหน่นะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไปฮักมันคักกะดอกกะแด้จั่งว่าล่ะพี่น้องผู้ใดบ่เลี้ยงบ่เข้าใจดอกอืม คนเลี้ยงคนฮักหมาฮักแมวจั่งค่อยสิเข้าใจกันเว้าไปก็เท่านั้นแหละ อยู่กับหมากับแมวมันสบายใจตัวใครก็อยู่นำคนตัว มาคนมาความตัว แล้วก็เว้าพื้นกันอันนั้นอันนี้กันแน่กันแน่เออคร้านเว้าข้อยบ่อยากเว้าดอกนำคนนั่นอืมคันเว้าผู้เดียวกับหมากับแมวนี่มักอยู่จ้ะ <laughs> กฎเกณฑ์มันหลายพี่น้อง บางเที่ยนาทีก็ลดไปซื่อๆตลาดอันนาทีหกหมื่นนาทีผันผวนให้กว่าตลาดหุ้นก็ยังว่าข้อยจะบ่อยากเว้า <laughs> เว้าไปก็เท่านั้นล่ะจ้าอืมพยายามเล่นหลายๆแพลตฟอร์มพี่น้อง TikTok YouTube ก็เฮาถ่ายจั่งซี้ก็ให้ได้ลง YouTube คือข้อยเนี่ยให้ได้ลง YouTube ให้ได้ลง TikTok จ้าพี่น้องอันคลิปเรียวน่ะไปตัดลง TikTok เออบ่ต้องตัดดอกจ้าถ่ายเฮาถ่ายพอดีอยู่แล้ว คลิปยาวก็ไปลง YouTube เพราะว่า YouTube ก็มีคลิป short คือกันจ้าก็ได้ได้สองแพลตอันลงได้สองแพลตฟอร์มมันล่ะจ้าแต่ว่าอั่นเวลาได้คลิปมาก็พยายามลงอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อลง Facebook น่ะก่อนมันจั่งค่อยสิอั่นอันเวลาอัปโหลดก็อัปง่ายจ้าค่ะไปลงแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าอันนั้นมันสิเขียนประมาณว่าอันเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองพะนะทั้งที่คลิปเฮาเองนี่แหละของข้อยก็โดน อันข้อยแม่นที่ข้อยอั่นเฮ็ดนั่นแหละเว้าให้สู่ฟังนั่นแหละโอ๊ยแสบหน้าพี่น้อง ที่ข้อยอ่าไปเอาเห็ดนำปู่นั่นล่ะข้อยไลฟ์สดอยู่อั่นอันเฟซอันเก่าที่เปิดไปช่วงถูกจำกัดหกอันอ่าถูกจำกัดหกมื้อพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากไลฟ์สดเขาสิลงคลิปได้อันโพสต์รูปโพสต์สตอรี่ลงรูปลงหยังนอกจากตัวภาษาอังกฤษแล้วก็พื้นหลังสีแดงข้อยเลยไปเอามาไปเขาเวลาเราไลฟ์สดบ่พี่น้องเขาสิตัดหัวคลิปให้เราให้อ่าเป็นคลิปเรียวเนาะจ้าบัดทีนี้อันที่ข้อยไลฟ์น่ะลมมันแรงพี่น้องวิวมันดี มันก็เลยพัดไมค์ข่อยอันหม้องหัวคลิปมันก็เลยหายไปประมาณบ่หลายวิดอกจ้าเป็นคือจั่งเสียงมนุษย์ต่างดาวข้อยก็เลยอั่นตัดออกของข้อยก็บางทีข้อยก็ลืมคาว <laughs> ข้อยไปลง TikTok มาแล้วบัดทีเนาะบัดทีพี่น้อง TikTok มาแล้วคลิปเต็มมันห้าสิบเก้าวินาทีที่เขาตัดมาให้ข้อยก็เลยตัดออกไปให้เหลือสี่สิบข้อยตัดออกสิบเก้าวิเพราะมันเสียงคือจั่งมนุษย์ต่างตอนสี่สวัสดีจ้าอิหยังนี่แหละพอข้อยมาลงมันก็แจ้งเตือนว่าข้อยละเมิด ว่าเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองพะนะ ค่อยพากันนั่งจอบหมาพี่น้องอยู่ข้างกะละมังเห็นบ่เนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองทั้งที่เป็นคลิปเฮาเองข้อยไปเบิ่งอ่าไปเบิ่งช่องเขยอั่นอีสานแล้วเขาคลิปมาเออคลิปนี้เขาขายแม่นอยู่จ้ะข้อยตัดคลิปเองแล้วก็ข้อยไปลงแอป TikTok มาก่อนแล้วข้อยมาลงเฟซทีหลังนะคิดว่าพอบางเที่ยก็ลืมตัวนั่นล่ะก็เลยเป็นเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองจ้ะมาจากแหล่งอื่นแล้วก็มาดัดแปลงนิดหน่อยหือนั่นแหละตรวจจับไว้เห็นไวคักนั่นแนวบ่เป็นตานั่นอืมแล้วก็สิเป็นเพราะปานนั้นล่ะพี่น้องนี่พยายามลงหลายๆแพลตฟอร์มเราบ่เกิดเฟซเราก็สิไปเกิดอยู่อั่นอ่าอยู่ YouTube อยู่ TikTok ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาวิวงามๆมาฝากพี่ฝากน้องวิวแดดร้อนๆยามมื้อเช้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าขอสิไปนึ่งข้าวแล้วล่ะพี่น้องเอ้าเบิ่งแดดนี่จักหน่อยเบิ่งแดดให้มันแสบตาอืมนำข่อยนี่ เบิ่งแดดแบบแสบตาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า